สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องพ่อเฒ่าหนวดครับผมมาเด้อวันนี้พ่อเฒ่าหนวดจะพากันอยู่ให้กินคือเก่าครับ อันนี้ขี้เพี้ย อันนี้เป็นขี้เพี้ยขม อันนี้ที่เป็นบกขม ตัวนี้แกงครับ แกงมะคุ้ง แต่ว่าผมเอาต้มเปื่อย มาเห็ด เอาต้มเปื่อยมาแกง มันจังอ่อนแข้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เครื่องแกงก็บ่มีอย่างไรครับตะไคร้กับมะพริก ซื้อมาเมื่อวานแต่บ่มีเวลาเฮ็ด ลงไปครับ มันเป็น ทางร้านเขาต้มไว้ครับต้มขาย ถุงละ50 บาท พอซื้อครับ ถุงว่าไง เปื่อยก็เปื่อย อ่อนแก้วผู้เฒ่าแล้วครับเนี่ย โอ้ ควันพี่น้องเอ้ย เชฟกระทะซอสมาแล้วได้ครับเด้อ เป็นกับข้าวบ้านๆที่กินง่ายๆครับ แกงแบบสไตล์พ่อเฒ่าหนวด ใส่มะม่วงลงไปเลยเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ ลูกโดดลงไปเลย หัวหอม กินง่ายๆ กับข้าวอีสานบ้านเฮา เครื่องก็บ่ค่อยหลายดอก จะมีปลาแดก น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็จบเลย เครื่องปรุงเฮา คนอีสานกินง่ายเนาะครับเนาะ ให้หมากหุ่งมันสุกก่อนครับ เฮาจั่งใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็ปรุง ปรุงครับ ใส่ปลาแดกลงไปเลย น้ำปลาจักหน่อย นี่ครับ นี่ของแซ่บ อันนี้ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับเด้อ บ่เชื่อก็ลองเบิ่งครับ เนี่ย เฮาใส่ไปหลายๆ แล้วครับ หัวเฮาบ่โปกดอก เพราะมันโปกอยู่แล้ว <laughs> เอาโมโหม่วนเด้อ โอ้ย ควันใหญ่ห้องเลยพี่น้องเอ้ย ชิมเบิ่งนะครับ ได้ที่แล้วพี่น้อง ใส่ต้นหอมลงไปเลยครับ คั่วจักหน่อย นี่ครับ แกงสไตล์พ่อเฒ่าหนวดนะครับเนาะ แกงหมากหุ่ง เฮ็ดกินง่ายๆ ครับ แกงมะละกอเนื้อเปื่อย ไปเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแซ่บๆ นำกันครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ